เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้า ที่ดินสวยๆทำเลดีมากๆเลยนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับเหมาะทำธุรกิจได้ทุกอย่างเลยนะครับ ติดถนนเส้นหลักเลยนะครับสายเลือดหลักเลยถนนพระราม2ครับราคาเพียงไร่ละ3,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้หายากแล้วนะครับที่ดินติดถนนพระราม2ราคานี้นะครับทำร้านค้าร้านอาหารปั๊มน้ำมันทำธุรกิจต่างๆได้ทุกอย่างเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดมี9ไร่กับอีก35ตารางวานะครับติดพระราม2ขาเข้ากรุงเทพนะครับหน้ากว้าง59เมตรนะครับแล้วก็ถมไปแล้วบางส่วนด้วยนะครับ พิกัดที่ดินนะครับ สมุทรสาครนะครับติดถนนใหญ่พระราม2ทำเลดีมากเลยนะครับเป็นที่ดินเปล่าครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ